ใน Revo โฉมตั้งแต่ปี 2020 ขึ้นไปจนถึงปัจจุบันนะครับ สามารถค้นหาตำแหน่งรถยนต์ผ่านแอป t-connect ทางมือถือนะครับ ได้ทุกรุ่นนะครับ สุดยอดมากเลย ทุกรุ่นนะครับ ตั้งแต่ตัว Revo กระสือนะครับ ช่วงยาวจนถึง Revo รุ่นท็อปสุดเนี่ย สามารถค้นหาตำแหน่งได้หมดเลยนะครับ มากับรถยนต์เลยนะครับ ตั้งแต่ตัวเริ่มต้น และมีในทุกเกรดรุ่นด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ย ระบบ t-connect นะครับ มีอยู่ในรถยนต์ Toyota หลาย ๆ รุ่น เรียกได้ว่าเกือบครบทุกรุ่นแล้วนะ อย่างเช่น Fortuner นะครับ หรือว่าจะเป็นพวก รถรุ่น 60 ปีนะครับ พวก Yaris พวก Camry รุ่น 60 ปีนะครับ หรือว่าจะมีใน CHR ทุกรุ่นนะครับ Cross ทุกรุ่น และ รุ่นล่าสุดของเรานะครับ ก็คือ New Ativ 2022 เนี่ย ก็มี t-connect มาให้กับรถยนต์แล้วนะครับ มีกล่อง GPS มากับรถด้วย แปลว่าถ้าเกิดวันรับรถเนี่ย ลูกค้า ทั้ง Revo Fortuner New Ativ นะครับ หรือจะเป็น Cross CHR เนี่ย รับรถแต่ไม่เข้าแอป t-connect ไม่ได้ใช้งาน t-connect เนี่ย มันก็จะไม่คุ้มไงนะครับ แปลว่าถ้าเกิดเราจะใช้งานให้คุ้มเนี่ย แนะนำให้ลงทะเบียนแอป t-connect ในวันส่งมอบรถด้วยนะครับ ลูกค้ามีถามเข้ามาในช่องหลายท่านนะครับว่า Revo ปี 2018 2019 สามารถหาตำแหน่งผ่านทางโทรศัพท์มือถือได้ไหมนะครับคำตอบคือไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า Revo ตั้งแต่ปี 2020 เท่านั้นนะครับ 2020 ขึ้นมาเนี่ยถึงจะมีการติดตั้งกล่อง Connected นะครับ ก็คือกล่อง GPS ในรถยนต์นะครับ ซึ่งสามารถเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชัน t-connect เพื่อหาตำแหน่งรถยนต์ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมวิธีการลงทะเบียนแอป t-connect กันนะครับ ไปเลยครับ อันดับแรกก็ต้องโหลดแอปพลิเคชัน Toyota t-connect ก่อนตัวนี้นะครับ พอโหลดมาในมือถือเสร็จปุ๊บ เราเปิด แอปขึ้นมา อันนี้จะเป็นหน้าจอแรกของเขากดอนุญาตก่อนนะครับ อนุญาตให้หมด นะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะสมัครสร้างบัญชีกันนะครับ คือแอปตัวนี้มันใช้ในการค้นหารถยนต์ได้
เกิดรถหายอย่างเงี้ยเหรอ
อ๋อมันมีประโยชน์มากกว่าตอนรถหายครับ ก็คือ <laughs> เราดูข้อมูลรถยนต์ได้ รถคันนี้วิ่งไปกี่กิโลเมตรแล้ว น้ำมันในถังมีเท่าไหร่ รถไปไหนมาบ้าง บอกหมดเลย แล้วก็รถอยู่ที่ไหน ดูได้แบบเรียลไทม์เลยนะครับสมมติเราให้รถเพื่อนยืมไป เราก็จะรู้ว่าเขาไปไหนนะครับ หรือกรณีรถหายเราก็ติดตามได้ด้วยตัวเองนะครับไม่ต้องถึงตำรวจ เพราะว่าเราเปิดในมือถือได้เลย แต่มันจะฟรีค่าบริการ 1 ปีแรก นะครับ ปีที่2เนี่ยต้องโทรเข้า call center ของ T-Connect เพื่อขอต่อบริการ แต่ปีแรกเนี่ยฟรีให้ 1 ปี ค่าบริการปีละประมาณ1,000 กว่าบาท นะครับ เดี๋ยวผมสร้างบัญชีผู้ใช้ให้ ก็อันดับแรกสร้างบัญชีผู้ใช้ นะครับ อันดับแรกก็ใช้เป็นเลขบัตรประชาชนก่อนครับ ขอเลขบัตรประชาชนหน่อยครับ เลขบัตรประชาชนนะครับ ชื่อนามสกุลคุณสุพจน์โอเคชื่อผู้ใช้นะครับผมแนะนำให้เป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่าจะได้จำง่ายๆครับ แคปหน้าจอไว้ก่อนครับแคปตรงไหนฮะ
อ๋อโอเคไหมพ่อ
แคปไว้ก่อนครับ เพราะว่าชื่อผู้ใช้ตัวนี้ไม่สามารถโทรขอใหม่ได้แต่เดี๋ยวมันจะมีการเซตรหัสผ่านตรงนี้มันจะขอใหม่ได้หลายครั้ง
อ๋อ
เบอร์โทรก่อนครับเบอร์โทร
081
081ใส่เลขบัตรประชาชนนะครับใส่ชื่อนามสกุล ตั้งชื่อผู้ใช้ในช่องที่3นะครับ แล้วก็อีเมลข้ามได้ไม่เป็นไรใส่เบอร์โทรศัพท์รหัสผ่านเป็นตัวเลข8หลักนะครับ พิมพ์2บรรทัดนะครับ2ครั้ง นะฮะอันนี้ความลับครับ
อ๋อ
<laughs> ความลับ แต่รหัสผ่านเราสามารถโทรขอใหม่ได้
พูดไปพี่ อะไร
ครับเป็นตัวเลข8หลักนะครับ อันนี้ถ้าเกิดลืมรหัสผ่านเนี่ยสามารถโทรขอ call center ได้นะครับแต่ว่าเราต้องจำชื่อผู้ใช้ให้ได้ก่อนโทรไปเราต้องแจ้งชื่อผู้ใช้ แล้วก็ผมลืมรหัสผ่านครับหลังจากเราตั้งรหัสผ่าน8ตัวแล้วนะครับเรียบร้อยนะฮะมันจะขึ้นสีเขียวหมดเลย นะครับเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวหมดเลยอย่างนี้นะฮะติ๊กถูกหมดเลยแล้วเราลองกดยืนยันดูครับ นะฮะ บันทึกก่อน แล้วถ้าเกิดเขาผ่านนะฮะจะมาหน้าจอนี้ให้เรากดรับทราบนะครับดูซิว่าผ่านไหม ถ้าผ่านไปว่าชื่อผู้ใช้ใช้ได้อ๋อชื่อผู้ใช้มีการใช้ไปแล้วนะครับผมแนะนำอย่างนี้ครับถ้าเกิดเจออย่างนี้ให้เพิ่มตัวเลขเข้าไปในชื่อผู้ใช้ครับถ้าเกิดชื่อมีการซ้ำเนี่ยมันจะไปต่อไม่ได้ให้เราลองเพิ่มตัวเลขเข้าไปดูสัก 3-4 ตัวท้ายชื่อผู้ใช้แล้วลองเซฟอีกทีหนึ่งครับ ยืนยันครับ บันทึกครับ เหมือนเดิมเลยรับทราบ รอบนี้น่าจะผ่าน อย่างนี้คือผ่านแล้วนะครับแล้วเขาจะถามว่าใช่รถคันนี้หรือเปล่านะครับเนี่ยใช่รถคันนี้หรือเปล่าเลขตัวถังนี้นะครับเราก็เช็คกับพรบนะครับว่ามันตรงกันไหมนะครับเดี๋ยวผมเช็คให้เลยเพราะว่าเราไป connect ซีซัวไม่ได้ <laughs> ต้องเช็คเลขตัวถังซึ่งเลขตัวถังเนี่ยเอกสารที่ชัวร์ที่สุดก็คือหน้าตารางพรบนะครับโอเคตรงครับในกรณีที่เขาไม่ขึ้น เลขตัวถังของรถยนต์ใกล้เคียงมาให้ใช้วิธีการกรอกเลขตัวถังแทนได้นะครับแต่ตอนนี้เขาขึ้นมาให้แล้วเรากดติ๊กแล้วกดเพิ่มได้เลยครับ ง่าย ครับแต่บางเคสเขาไม่เพิ่มมาให้นะบางเคสต้องพิมพ์เอง OTP 416151 416151นะครับแล้วก็กดยืนยันครับ แป๊บเดียวครับเดี๋ยวใช้งานได้แล้ว มาแล้วครับ ตกลง ได้แล้วครับ หลังจากที่สมัครเสร็จแล้วปุ๊บลองกดค้นหารถยนต์ดูครับ มันจะขึ้นตำแหน่งรถยนต์ครับ นั่นแปลว่าเรา ลงทะเบียนสำเร็จ นะครับมาแล้วครับตำแหน่งรถยนต์นี่ ลองย่อดูฮะ เขาโหลดอยู่ <laughs> แต่อย่างนี้คือถือว่าเห็นแล้วครับคือถ้าอย่างนี้เห็นรถยนต์แล้ว เนี่ยเห็นตำแหน่งโชว์รูมโตโยต้าทั่วประเทศหรือทั่วกรุงเทพด้วยนะครับ เนี่ยแต่อย่างนี้คือเห็นตำแหน่งรถยนต์แล้วนะแต่เหมือนกับอินเทอร์เน็ตเขาช้าหน่อย มันก็เลยกำลังโหลดแผนที่อยู่นะครับไม่เป็นไร ขณะจอดมาแล้วนี่แผนที่มาเต็มแล้ว นี่ครับรู้เลยอยู่ตรงไหนของประเทศไทยของกรุงเทพนะครับรู้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมฮะรู้หมดเลยอยู่ตรงไหนนะครับ แล้วก็ถ้ารถจอดดับเครื่องอยู่นะฮะต้องการความปลอดภัยให้กดเปิดตัวนี้นะครับ นะฮะเป็นตำแหน่งขณะดับเครื่องแล้วถ้ารถมีการขยับเขยื้อนหรือรถมีการถูกโจรกรรมที่จอดไม่ปลอดภัยเขาจะมีแจ้งเตือนในแอปด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของการหาตำแหน่งรถยนต์ตัวที่2คือ Alive X ตัวนี้เป็นไอคอนสำหรับสะสมคะแนนสะสมแต้มตอนเอารถเข้าเช็คศูนย์บริการนะครับ Call Center ตัวนี้ผู้ช่วยส่วนตัวนะฮะผู้ช่วยส่วนตัวตัวนี้เอาไว้โทรกดโทรหาได้เลยไม่มีค่าบริการโทรนะครับ โทรไปทำไม สมมติตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะครับ กดวางก่อนนะเดี๋ยวขอรับสายสมมติตอนนี้เราอยู่เชียงใหม่นะครับโทรไปเสร็จปุ๊บผมต้องการร้านอาหารใกล้เคียงแถวๆนี้ครับ ไม่ต้องบอกเขาว่าเราอยู่เชียงใหม่เขาจะรู้เลยว่าเราอยู่เชียงใหม่ นะฮะเอาไว้ปรึกษาขณะขับรถนะครับว่าต้องการร้านอาหารแนะนำร้านอาหารอร่อยๆแถวนี้ต้องการคำปรึกษาอะไรก็ตามโทรปรึกษาเขาได้หมดเลยฟรีนะครับเรียกว่าผู้ช่วยส่วนตัวนะฮะ กล่องข้อความตัวนี้นะครับจะเป็นข่าวสารจาก Toyota Motor นะครับ ช่วยเหลือฉุกเฉินตัวนี้ประมาณว่าเรียกรถปอเต็กตึงอะไรอย่างนี้นะฮะอันนี้ฉุกเฉินจริงๆถึงกดใช้นะครับอย่างอื่นก็ไม่มีอะไรนะครับฟังก์ชันที่ เราสามารถใช้งานได้ฟรี1ปีแรกก็คือผู้ช่วยส่วนตัวนะครับกับ หาตำแหน่งรถยนต์นะครับที่เหลือคือสามารถใช้ฟรีได้ในปีถัดไปอย่างเช่นสะสมแต้มมันฟรีอยู่แล้ว ข้อความเนี่ยมันรับข้อความได้ฟรีอยู่แล้วนะครับโอเคส่วน2ตัวบนถ้าจะใช้ต้องต่ออายุนะครับในปีที่2มุมขวาบนจะมีรูปคนกดดูครับ จะเป็นข้อมูลรถยนต์ของเราครับข้อมูลรถยนต์ คลิก ที่ รุ่นของเรารุ่น60ปีนะครับจะเป็นไอคอนนี้นะฮะถ้าเป็นรถรุ่น60ปีปี2022รถเรามีการวิ่งไปแล้ว4กิโลเมตรนะครับก็คือวิ่งในสต็อกนะครับวิ่งในโรงงาน นะฮะในถังน้ำมันมี2ลิตรนะครับ เมื่อกี้เติมมาให้อีกมันน่าจะยังไม่อัปเดตเมื่อกี้เพิ่งเติมเข้าไปนะครับน้ำมันตอนนี้ในถังน่าจะวิ่งได้ประมาณสัก50กิโลเมตรนะครับถึงปั๊มแน่นอนเดี๋ยวออกไปแล้วก็แวะเติมน้ำมันก่อนเลขตัวถังนะครับตรงนะครับ แล้วก็จะมี ขอเพิ่มตัวนี้ เพิ่มประกันภัยเข้าไป นะครับ ประกันภัยใช้ของ LE นะครับข้อดีของ LE ก็คือ สำหรับรถ Revo นะครับในปีที่2เนี่ย มันจะมี เขาเรียกประวัติดีลดหย่อนได้นะครับผมเปิดให้เลยแล้วกันนะครับ วันนี้วันที่15กันยายน22ตกลง สิ้นสุด15ปีหน้า20ไม่ใช่ปีหน้า15แก้ปีได้ไหม ปีไม่ได้ต้องไล่ไปเลย ข้างบนเหรอไม่ได้ นี่ กันยายน 23 แล้วกันอ่ะ นี่เนาะ15ตกลง กรมธรรม์เลขที่ไม่ต้อง ปกติ อันนี้ PHYD นี่ PHYD ข้าพเจ้าตกลง ได้แล้วแล้วก็ข้างล่างจะเป็น ข้อมูลการเดินทางไปไหนมาบ้างนะครับอันนี้ไม่มีความลับกับใครใช่ไหมฮะ <laughs> อันนี้จะดูได้หมดเลยถ้าเกิดคนที่มีรหัสผ่านของเราชื่อผู้ใช้ของเราสามารถไปล็อกอินในแอป T-Connect ตัวนี้ในมือถือเครื่องไหนก็ได้ด้วยนะครับประมาณนี้ครับเรื่องแอปเดี๋ยวเราไปขยับรถกันก่อนไหมครับโอเค